ดิฉันเองเป็นคนธรรมดาเราอาจจะเป็นม้านอกสายตาของสื่อของโพลหรือแม้แต่รายการเลยทุกอย่างเลยคุณเห็นไหมว่าเขาจะ เอาชื่อผู้หญิงเอาไว้สุดท้ายหรือเอาไปอยู่ข้างนอกเลยเขาก็จะพูดถึงว่าที่ผู้สมัครผู้ชาย3คนแต่เขาจะไม่เอ่ยถึงผู้หญิงเวลานี้คนก็คงจะไม่พอใจสภาพการเมืองใหญ่เขาพูดกันโจ๋งครึ่มใช่ไหม ว่าเขาจะแจกกล้วยคนละกี่หวีดิฉันเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคุณพูดกันเป็นเรื่องธรรมดาเหรอนี่ไม่ธรรมดาเรื่องนี้ไม่ธรรมดา แล้วคนจะไปทนได้ยังไงว่าให้ตกลงเราเลือกคนหรือเลือกลิงมาเป็นผู้แทน คือส่วนหนึ่งดิฉันเนี่ยทำงานสังคมหรือจะเรียกว่าการเมืองภาคประชาชนมาตลอดนะคะ 30-40 ปีเนี่ยเราทำงานในเรื่องนี้ไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งที่สนใจมาในเรื่องของผู้ว่ากทมเพราะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีความพิเศษกว่าการเลือกตั้งระดับชาติก็คือคนธรรมดาสามัญสามารถลงสมัครเป็นผู้ว่ากทมได้คุณไม่ต้องสังกัดพรรคก็ได้แล้วก็คุณอาจจะอย่างที่ดิฉันประกาศนะคะว่าต้องการสมัครเป็นอิสระและเป็นอิสระจริงๆไม่มีพรรคการเมืองไม่มีกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่จะมา back up หนุนหลังเราต้องการเป็นตัวแทนของประชาชนแล้วสำหรับดิฉันเองคิดว่าการที่เราทำงานเคลื่อนในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์สาธารณะมาตลอดถึงแม้เราจะไม่มีอำนาจเราก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เราก็เชื่อมั่นว่าถ้าเรามีอำนาจสักนิดหนึ่งตรงส่วนนี้เราจะช่วยในการที่จะเป็นผู้ผลักดันขับเคลื่อนให้ภาคสังคมภาคการเมืองของเรามีประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นกว่านี้ค่ะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะชูก็คือเรื่องในช่วงนี้โดยเฉพาะเรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพราะว่าหลังยุคโควิดเราพบว่าประชาชนประสบความยากลำบากมากในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อมั่นว่าการบริหารงานท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นงานที่เราเห็นหน้าเห็นตากันควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำมาหากินเรื่องคุณภาพชีวิตอะไรต่อมีอะไรแล้วก็ประเด็นที่ดิฉันเสนอเป็นนโยบายสำคัญสำคัญก็คือหนึ่งในเรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แล้วก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องการลดหนี้สินด้วยเพราะเวลานี้ต้องบอกว่าเด็กเกิดมา1คนคุณมีหนี้คนละ 260,000 แล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยคุณก็มีหนี้มากการที่คุณจะเป็น smart city คุณต้องมี smart citizen ถ้า smart citizen โอ้โหมีหนี้บานตะไทยแล้วก็ทำมาหากินก็ไม่ได้คุณยากมากเลยที่คุณจะไปทำให้เกิด smart city เพราะฉะนั้นนี้คิดว่าการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ลดหนี้สินของประชาชนเนี่ยควรจะเป็นประเด็นหลักที่ผู้ว่ากทมจะผลักดันแล้วก็ข้อต่อมาก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะคุณภาพชีวิตก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงน้อยมากดิฉันเองเนี่ยเป็น นักศึกษาธรรมศาสตร์จบธรรมศาสตร์ดิฉันเป็นนักศึกษาในยุคที่อาจารย์ป่วยเป็นอธิการบดีสิ่งที่อาจารย์ป่วยเนี่ยท่านสนใจมากเนี่ยนะท่านบอกว่าถ้าท่านเกษียณถ้าจะต้องไปเข้าการเมืองท่านสนใจที่จะเป็นผู้ว่ากทมและสิ่งที่ท่านประกาศก็คือว่าท่านอยากจะทำในเรื่องของคุณภาพชีวิตปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนดิฉันเองอยากจะสานต่อปณิธานอันนั้นของท่านให้เป็นรูปธรรมนะฮะนี่เป็นประการที่2ประการต่อมาดิฉันต้องการที่จะเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างจริงจังและเข้มแข็งเพราะว่าการเมืองท้องถิ่นนั้นมุ่งหมายการกระจายอำนาจและก็เป็นพื้นฐานของการเมืองในระบอบประชาธิปไตยซึ่งสามารถทำประชาธิปไตยทางตรงหรือประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือได้ซึ่งในส่วนนี้คิดว่าถ้าเราดูในเรื่องของภารกิจของกทมนะฮะ26 บวก 1 ภารกิจของกทมเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตทั้งนั้นแต่เรามีผู้ว่า1คนรองผู้ว่า4คนมีเลขามีโฆษกแค่นั้นเองมันไม่เพียงพอเรามีผู้ว่าทั้งปลัดทั้งอะไรนี่เป็นส่วนของฝ่ายบริหารนะคะเหมือนกับเป็นทีมแม่บ้านผู้ว่าก็เป็นหัวหน้าแม่บ้านแล้วดิฉันคิดว่าที่สำคัญที่สุดคือชาวกทมนั้นเนี่ยเขาต้องมีสิทธิ์มีเสียงตลอดไม่ใช่ว่าเมื่อคุณเลือกตั้งแล้วคุณหมดสิทธิ์เลยแล้วเวลานี้ถ้าเราบอกว่าเวลาที่คุณบอกว่าคุณเลือกตั้งระดับชาติเลือกตั้งระดับท้องถิ่นคุณหมดสิทธิ์คุณเป็นผู้ไร้อำนาจคนมักจะไปคิดว่าคนไร้อำนาจคือคนที่ยากจนสำหรับดิฉันคิดว่าคนที่มีการศึกษาคนที่มีฐานะคุณก็เป็นผู้ไร้อำนาจได้เพราะเวลาที่คุณหย่อนบัตรแล้วคุณก็จะได้ตัวแทนและตัวแทนเขาก็จะทำรับเหมาทำแทนให้คุณทุกอย่างโดยที่เขาไม่เคยมาปรึกษาหารือหรือถามคุณเลยซึ่งดิฉันเองคิดว่าการเมืองท้องถิ่นนั้นเนี่ยดิฉันเองเป็นประชาชนเราไม่มีพรรคการเมืองเราไม่มีกลุ่มทุนหรือกลุ่มธุรกิจทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยมา back up เนี่ยเพราะเราต้องการที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนทำประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างจริงจังดิฉันจึงบอกว่า ดิฉันต้องการที่จะเป็นตัวแทนของผู้ไร้อำนาจเป็นตัวแทนของ power of the powerless คือประชาชนชาวกทม คือดิฉันคิดว่าคนกรุงเทพเนี่ยเป็นคนที่ถือว่าเป็นคนที่มีการศึกษาแล้วก็เขาก็มีวิจารณญาณในการที่จะเลือกผู้ว่ามาเสมอนะคะเพราะเราจะเห็นว่า ผู้ว่าที่เขาเลือกเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นคนที่สมัครอิสระ เขาก็จะเลือกคนที่อยู่ฝ่ายคนคือไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลเพราะว่าคนกรุงเทพเขาอาจจะต้องการให้มันมีการ balance of power ในแง่นี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามดิฉันเองเนี่ยเสนอตัวในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งความทุกข์ของประชาชนที่แต่ละคนเขาได้รับเนี่ยเราเข้าใจดีแล้วเราเข้าใจว่าถ้าปัญหาเหล่านั้นแก้เราแก้ปัญหาให้กับคนที่เขามีปัญหามันก็เหมือนแก้ปัญหาให้ตัวเองด้วยเพราะว่าปัญหาเราก็เป็นมนุษย์อะปัญหาอะไรที่มันทำให้เราเดือดร้อนเราก็เดือดร้อนเหมือนกันเพียงแต่ว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เดือดร้อนเพราะเราไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้น เช่นสมมติขยะมันเหม็นน่ะไอ้หมู่บ้านเขากลายเป็นว่าเขาต้องขายบ้านทิ้งลูกหลานเขาไปอยู่ยังไงคนแก่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นเพราะว่ากลัวสุขภาพไม่ดีแล้วก็ปัญหาก็คือว่าเขาก็ต้องไปซื้อเครื่องดูดควันปรับอากาศใหม่ฟอกอากาศเสียเงินเยอะแยะไปหมดอันนี้มันไม่ได้ไปลดรายจ่ายเขาเลยนะมันเพิ่มรายจ่ายให้เขาด้วยแต่ว่าโอเคเขาอาจจะยังพอมีฐานะอยู่แต่ถ้าเป็นคนจนล่ะแล้วก็ไอ้การความเหม็นเนี่ยมันโอ้โหกระจายไปทั่วบริเวณดิฉันก็อยากจะฝากถึงผู้ว่าคนปัจจุบันนะว่าไปแก้หน่อยได้ไหม อย่าให้ต้องมาร้องเรียนเลยก็ท่านอุตส่าห์ไปตั้งป้ายไว้เยอะแยะว่าร้องเรียนได้ก็เนี่ยเขาร้องเรียนกันจนไม่รู้จะร้องเรียนเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็อยากให้ไปแก้ไขซะก่อนจะเลือกตั้ง ก็มันก็เป็นไปทุกที่นะคะในเรื่องของการแบ่งขั้วทางการเมืองแต่ดิฉันเองก็คิดว่าการบริหารงานท้องถิ่นหรือกทมเนี่ยเราไม่ควรที่จะไปแยกฝ่ายของประชาชนเราควรจะอยู่ฝ่ายผลประโยชน์ของประชาชนทั้งหมดใช่ไหมฮะมันเหมือนเป็นจรรยาบรรณอะลองคิดดูอย่างเหมือนคนเวลาไปหาหมอ เขาก็มีจรรยาบรรณนะว่าคุณจะต้องรับรักษาทุกคนไม่ว่าเขาจะเป็น คนที่มีความเชื่อการเมืองแบบไหนคุณจะปฏิเสธคนไข้ไม่ได้ซึ่งดิฉันก็คิดว่าการบริหารงานท้องถิ่นหรือการเมืองจริงก็ควรจะเป็นแบบนั้นเราไม่ควรจะไปอยู่ฝ่ายเลือกคือเราอาจจะมีความเชื่ออะไรของเราก็แล้วไปนะแต่ในแง่ของการทำงานเนี่ยคุณต้องทำงานในฐานะที่จริยธรรมพื้นฐานของคุณต้องคิดว่าคนกทมเขาเป็นคนจ่ายภาษีมาเป็นเงินเดือนให้กับคนที่มาบริหารงานกทมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับใช้คนกทมทุกฝ่ายไม่ว่าเขาจะมีความเชื่ออย่างไรมันไม่เกี่ยวกันเป็นคนละเรื่องกันเราต้องอยู่ข้างผลประโยชน์ของประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ดิฉันเองคิดว่าจากการที่เราทำงานมาตลอด 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานในเรื่องของการตรวจสอบเรื่องธรรมาภิบาลดิฉันก็มีความเชื่อมั่นว่ากทมน่าจะต้องสามารถพัฒนาไปพร้อมๆกับเรื่องธรรมาภิบาลเพราะว่าคุณจะพูดอะไรที่สวยหรูก็ได้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่การทำงานนั้นเนี่ยมีการรับเงินใต้โต๊ะมีการรับเงินทอนมีการอะไรทั้งหลายประเภทแบบนี้ มันก็งานอันนั้นมันก็จะไม่สำเร็จตามที่มันควรจะเป็นเพราะฉะนั้นสำหรับดิฉันก็ประกาศไว้ชัดเจนว่าถ้าดิฉันได้รับความไว้วางใจได้รับการเลือกตั้งดิฉันก็รับรองว่าในยุคสมัยของดิฉันเนี่ยจะไม่มีเรื่องของเงินใต้โต๊ะและดิฉันเชื่อมั่นว่าเราจะสามารถพัฒนากรุงเทพไปพร้อมๆกับการมีธรรมาภิบาลไปพร้อมๆกับการที่เราจะดูแลทุกสุขของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหนไม่เกี่ยวกันมันเป็นความเชื่อทางการเมืองเป็นคนละเรื่องกันนะคะแล้วดิฉันเองคิดว่าการที่เราเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมมีพื้นที่ในการที่เขาจะมาตรวจสอบมาพูดคุยมาเสนอแนะเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะคะเพราะว่าดิฉันเชื่อมั่นว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองย่อมรู้ปัญหารู้วิธีการแก้ปัญหา เราควรจะฟังเขาและอันไหนเนี่ยที่สามารถดึงเอามาใช้ต้องดึงเอามาใช้ในส่วนนี้แล้วก็ดิฉันเองคิดว่าถ้าเราทำให้ประชาชนเขามีส่วนร่วมเนี่ยอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานแรกของประชาธิปไตยทางตรงนะเพราะว่าเราต้องบอกว่าประชาธิปไตยระดับบนเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ลำบากแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจากระดับล่างที่เราทำให้ ประชาชนที่มีเขาเป็น active citizen เขามีโอกาส exercise ความรู้ความสามารถของเขาแล้วก็เข้ามาร่วมกันในการแก้ไขปัญหาคือกทมมันก็เหมือนบ้านสำหรับทุกคนเราควรที่จะให้คนมีโอกาสเข้ามาช่วยกันในการทำในเรื่องนี้และอันนี้มันจะเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตยทางตรงซึ่งมันจะช่วยทำให้ประชาธิปไตยตัวแทนนั้นเนี่ยมีความสมดุล หรือมีความถูกต้องมากขึ้นเพราะว่าดิฉันเชื่อมั่นว่าเวลานี้ คนก็คงจะไม่พอใจสภาพการเมืองใหญ่ เวลานี้เขาพูดกันโจ๋งครึ่มใช่ไหม ว่าเขาจะแจกกล้วยคนละกี่หวี ถ้าจะ ไม่โหวตถ้าจะไม่ต้องการเงินเป็นก้อนคุณจะได้กี่หวีกี่ดิฉันเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคุณพูดกันเป็นเรื่องธรรมดาเหรอ นี่ไม่ธรรมดานะ นี่ไม่ธรรมดาเรื่องนี้ไม่ธรรมดา แล้วคนจะไปทนได้ยังไงว่าให้ตกลงเราเลือกคนหรือเลือกลิงมาเป็นผู้แทนดิฉันคิดว่าคนไม่ใช่คนกทมเท่านั้นดิฉันคิดว่าประชาชนคนไทยทุกคนไม่พอใจในเรื่องนี้และเราต้องเปลี่ยนแปลง และดิฉันคิดว่าการที่ดิฉันในฐานะประชาชนที่ทำงานการเมืองภาคประชาชนมาโดยตลอดไม่ว่าจะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งดิฉันทำมาตลอดเนี่ยเราจะช่วยกันทำให้จุดของกทมที่เป็นการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเป็นจุดของการที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าดิฉันเอง เป็นคนธรรมดาเราอาจจะเป็นม้านอกสายตาของสื่อของโพลหรือแม้แต่รายการเลยทุกอย่างเลยคุณเห็นไหมว่าเขาจะ เอาชื่อผู้หญิงเอาไว้สุดท้ายหรือเอาไปอยู่ข้างนอกเลยแม้แต่คนสมัครหน้าใหม่ทั้งหลายออกมาพูดเขาก็จะพูดถึงว่าที่ผู้สมัครผู้ชาย3คนแต่เขาจะไม่เอ่ยถึงผู้หญิงเพราะอะไรคะหรือแม้แต่การทำโพลที่ผ่านมาที่ดิฉันไปโต้แย้งถกเถียงก็ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิด gender discrimination หรือเปล่าการแบ่งแยกหญิงชายหรือเปล่าคุณรู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สมควรที่จะมาอยู่ในภาคการเมืองหรือเปล่า แต่ผู้หญิงเก่งๆที่ไปอยู่ในสายธุรกิจเยอะมากนะแต่ยกเว้นการเมืองที่คุณจะต้องมีครอบครัวที่มีอิทธิพลทางการเมืองเท่านั้นใช่หรือไม่ผู้หญิงคนนั้นจึงจะมีสปอตไลท์มาส่อง อย่างนั้นหรือเปล่าดิฉันคิดว่าไม่ใช่ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้และอย่างดิฉันบอกว่า ถ้าไปดูประวัติที่ผ่านมาของดิฉันเนี่ยดิฉันต่อสู้เพื่อปกป้องสาธารณสมบัติของแผ่นดินผลประโยชน์ของประชาชนมาโดยตลอดและดิฉันก็ยังจะทำอย่างนี้ตลอดไปแต่ถ้าดิฉันได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนชาวกทมเลือกดิฉันมาเป็นตัวแทนของเขาดิฉันจะทำหน้าที่ตรงนี้อย่างดีที่สุดในฐานะที่เป็นตัวแทนของคนทุกกลุ่มความเชื่อ ในเรื่องนี้